กลุ่มนี้ก็เป็นพลอยแดง แดงจันทร์นะครับกลุ่มเม็ดเล็กๆครับไซส์ หนึ่งมิลหรือศูนย์จุดศูนย์เลยครับ หนึ่งมิล เอาไปทำเครื่องประดับสวยนะครับเป็นแดงจันทร์แท้นะครับสนใจก็โทรศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ห้าหกหนึ่งร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรี ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรี เป็นพลอยแดงจันทร์ พลอยแดงจันทร์ที่นับวันจะหายาก เป็นปีนะครับ พลอยที่หายากเล็กไซส์เล็กไซส์ใหญ่หายากหมดต่อไปนะครับ หมดแล้วก็หมดเลย ไม่ค่อยมีใครเก็บ ร้านเรายังเก็บสะสมไว้หลายอย่างนะครับ